ขุมทรัพย์ธรรมชาติเรา ดูนี่ยอด ความเต็มความงามนี่ให้เต็มสิบเลยนะจ๊ะ ในน้ำนะอุ้ยสะออนเนาะไปฟิล์ม
ครับ
ปุ๊ ลองไปในน้ำปุ๊ เขาจะสีสาวมา เก็บแห้งเด็ดแห้งแตก บ่ให้ลงน้ำ
<laughs>
อ้า
อิหยังเกือบขาด
ก็ค่ะ
นานว่าแล้ว เด้ อืมขี้ตม เกือบขาดน้ำ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน พบกับช่องของน้องอิ๋วอีกแล้ว มาเจอขุมทรัพย์ธรรมชาติอีกแล้วจ้ะ เห็นก็อดใจบ่ได้อีกละ ตรงนี้น้องอิ๋วเคยพาพี่น้องมาเก็บเนาะจ้ะ แต่ว่าช่วงนึงบ่ได้มาเก็บนาน เพิ่นลอกคลองใหม่เบิดเลย ผักบุ้งน้องอิ๋วก็เหี่ยเบิดเลย แต่ว่ามันบ่เหี่ย นี่ไง
มันยังขึ้นอยู่ครับ
เพิ่นเต็มเบิดเลย แบบนี้แตกใหม่สวยมาก นี่จ้ะ ให้พี่น้องเบิ่ง
อืมอวบอวบ
ในน้ำนะอุ้ยสะออนเนาะไปฟิล์ม
ครับ
ปุ๊ ลองไปในน้ำปุ๊ เขาจะสีสาวมา เก็บแห้งเด็ดแห้งแตก บ่ให้ลงน้ำ บอกเลยว่าธรรมชาติล้วนๆบ่มีสารพิษแน่นอน
อืมดังดี
เพราะว่าหยังเป็นน้ำไหลแล้วก็เป็นเขื่อนนะจ๊ะ เพิ่นบ่แม่นน้ำแบบน้ำขังนะ ถ้าน้ำขังนี่อาจสิแบบมีปุ๋ยมีหยังแน่แบบ อันเวลาเราใส่ปุ๋ยปาล์มใส่ปุ๋ยข้าวบ่ดีนะจ๊ะ ถ้าเป็นบ่อน้ำ แต่อันนี้เพิ่นเป็นสระน้ำเขื่อนน้ำไหล ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพิ่นไหลตลอดเนาะ
แม่นจ้ะ แถมได้น้ำอีกยอดอวบๆ
อืม
เก็บไปไว้หลายๆ โอ้โห
เพิ่นอยู่หม้อง
ในน้ำพู
ข้างล่าง เพิ่นอยู่ในน้ำ เอาจั่งใดล่ะ
จ้า เอาบ่ได้ดอก <laughs> เอาแต่ตกเอาหวังเราเอาได้ก็พอนะจ๊ะ ทรัพย์ธรรมชาติเรา ดูนี่ยอด ความเต็มความงามนี่ให้เต็มสิบเลยนะจ๊ะ
ขึ้นใหม่งามคักเนาะ <laughs>
แตกใหม่ จากที่เพิ่นลอกคลองแล้วเพิ่นเอาแมคโครกวาดเบิดนี่ เพิ่นแตกใหม่
เทิงผัก เทิงผักบุ้งแดงเนาะ
แดงผักขาวบุ้งแดงบุ้งขาวไปเบิด <laughs> นี่จ้ะยอดงามๆผู้ทาง มีเรื่อยๆเลย ถึกใจคนมักกินผักแบบน้องอิ๋วเก็บไปแบบนี้ผักบุ้งนี่เป็น ผักเอ่อผักที่มักที่สุด เพราะว่ามักกินกับตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นนะจ๊ะ บ่มีก็ยังซื้อกิน นี่เพิ่นมีให้เก็บธรรมชาติ เก็บเพิ่นอยู่ริมเขื่อนป่านนี้เพิ่นแตกเด้เลยนี่ เดี๋ยวผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แตกเต็มเบิดจ้ะ เนาะ
โอ้ย เกิดอิหยังขึ้น <laughs> มื่นบ่
โอ้ยน้องน้องอิ๋วว่าแล้ว บ่แม่นหยังอยากลงมาเก็บในน้ำบ่แม่นลื่น
เออฮ้อนบ่
<laughs>
โอ้ลงเลยก็ลงเลยบัดนี้
โอ้ เปียกจนได้ขี้ต้มขนาดพี่ฟิล์ม
อืม
น่าเสียพี่ฟิล์มเลยเป็นคนเก็บ
เป็นคนมื่นบ่
มื่น
เอาครับขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
โอ้ยน้อ อ้าวแบบนี้เกือบเอามาได้
<laughs> ขี้ตมดูดบ่
โอ้ย <laughs> อ้า
<laughs> หยังเกือบขาด
ก็ค่ะ
นานว่าแล้ว เด้ อืมขี้ตมเกือบขาดน้ำ
โอ้ยเนาะอากาศร้อนกับบ่บอกเนาะน้องอิ๋วก็อยากลงน้ำนี่เอง
<laughs> โอ้ขาหมองหันยังใส่ได้อยู่บ่เป็นหยังดอก เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อันนี้ได้นี่หัวบลงได้นี่ หัวเลาะบลบลงเลย
<laughs>
อือหือ ทุ่มเทคัก หล่นลงน้ำ ถ้าสีขนาดนี้แหละก็ได้เนาะพี่ฟิล์มเนาะ
เนาะสิขนาดนี้แหละลงเลย
แล้วเก็บโลด แล้วในน้ำก็มีบ่ได้หลายมากเด้
<laughs> เป็นยังไงเย็นบ่น้ำ
เย็นชื่นใจบักคัก
<laughs>
กำละสิบบาทสิบบาท <laughs> เก็บไปขายกำละสิบบาทสิบบาทซะเนาะ อ่าพี่ฟิล์มลงมาโอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอเค
แต่ แต่กระดึงพี่ฟิล์มลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พี่ฟิล์มหันหลอกง่าย ลงได้คือเก่าละ ไปขึ้นก่อนเดี๋ยวไปหาเก็บทางพุ่น ตัวข้างบนเพิ่นก็สิบ่งามเท่าตัวในน้ำเนาะจ้ะ เย็นชื่นใจเลยปะนี้โอ้โอ้โอ้ ป้าตัวสูงแท้ล่ะ
ระวังลงจุ่มอีกเด้อ ลงจุ่มอีกเด้อ โอ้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 
จุ่มก็บ่เป็นหยังละ เปียกไปละ
แต่กล่องกับสีมือคือกันครับนี่ โอ้โอ้โอ้
ลงไปเก็บเลยข้างล่างเพิ่นสวย กระเทินเปียกอะไรก็เปียกโลดเนาะจ้ะ
<laughs>
ขุมทรัพย์ธรรมชาติเฮาสะออน ในน้ำนี้แห้งงาม
โอ้ยอวบคักเนาะในน้ำเนาะ
โอ้
มันห้อยห้อยอันอีหยังมาตอดเพิ่นน่ะเนาะใบขาดเบิด
เอ้าก็ต้องมีบ้างแหละเนาะพี่ฟิล์มแมลงกินเนาะจ้ะเพราะว่าเป็นปลอดสารพิษเนาะ เอาเลย นางเฮือก
<laughs>
นางเฮือกลงน้ำเลยได้
ว่ายน้ำให้เบิ่งดู
โอ้โห
โซทาว่ายน้ำแน่นางเงือก
ว่า ว่ายน้ำ
หนู
<laughs>
<laughs> อีหยัง
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำจังซั่นบ่แม่นจังซั่นแม่ว่ายแบบว่ายน้ำแม่
สาธุ
บ่แม่นมันแบบนี้
นี่อุ้ยสวยมาก
อุ้ยอวบคัก
มัดละสิบบาทสิบบาทจ้าเจอกันตลาดนะจ้า
ไปขายตลาดได้ล่ะ
ตลาดไหนดีล่ะ ถ้าเฮาเมื่อนี่เจอตลาดเฮาก็แวะขายเพื่อเลย
โอ้
แต่เพื่อนสิซื้อ
ขายให้ร้านผักบ่
แม่นบอกเพื่อนเลยว่าน้องอิ๋วหามาสดๆเบิ่งจากน้องอิ๋วก็ฮู้
บ่เชื่อเบิ่งจากอันกางเกงเปียกไปแล้วเนาะ
แม่นอิ๋วไปงมมาในน้ำสดๆใส่บ่เสื้อกะ
<laughs>
จักสิว่าจังใดเนี่ย ของยอดนี่นี่นะ
โอ้ใหญ่ใหญ่
โอ้ย เสียงกรอบปะคะ นี่ค่ะ เด็ดกันมันเลย สวยมาก สวยงามมาก ยังอีกเยอะแยะเลยอ่ะพี่ฟิล์มไว้ในตะกร้าไป
ครับ
ทางนี้ไปมีแต่ผักบุ้งแดงจ้ะ ผสมผสานกันไปผักบุ้งแดงแหน่ผักบุ้งเขียวแหน่เออผักบุ้งขาวแหน่นะคะ เพราะว่าเพิ่นมีเบิดทางนี้ อึด ขึ้นไปจับบัดนี้พอละ
มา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 
ได้หลายละนี้ โชว์
<laughs>
<laughs> โอ้เปียกไปเลยแต่ว่าเฮาสิเมื่อกันอยู่แล้วเนาะจ้ะ
ครับ
กับบ่เป็นอย่างนอกปลอบใจตัวเอง <laughs> อากาศร้อน
ฮ้อนอีหลีได้ครับมื้อนี้
อากาศร้อนน้องอิ๋วก็เลยลงเล่นน้ำนิดหน่อย อุ้ยสวยขนาดเลยผักบุ้งแดงทางนี้ หรือว่าเขาสิลงไปเอาจักหน่อยเนาะจ้ะ อืม
เอาบ่น้องอิ๋ว
พอแล้วล่ะได้เยอะนะ นี่จ้ะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานของเรากันจะได้บักหลายเลย
ครับ
เก็บผักบุ้งเสร็จแล้วจ้ะพากันมาลบบ่องห่มแต่ว่ามาเจอห่มตะกบ บ้านพี่พิมพ์ห้องหยังฮู้จักแน่
อันประกบลูกกบเออบักกบ
มากบ มากบมากบซื่อๆบอกบ้านน่ะอยู่ห้องหมักตากบ <laughs> นี่กินได้อร่อย
แม่นครับ บ่ เป็นจั่งใด
อืม หวาน
หลายบ่ โอ้ก็มีอยู่เด้
อยู่เพื่อนเพื่อนกำลังเริ่มเป็น น้องอันดาเด้อมักแหงเห็นอยู่ใส่บ้านเลย อืมอยู่สูงโพด เดี๋ยวหาหมองต่ำๆก่อนจ้ะเพื่อพี่น้องเคยกินบ่ นี่ไง
อืม
ต่ำๆนี่จ้ะเอาเล็บอันนี้เก็บผักบุ้ง เดี๋ยวเก็บผักบุ้งเลยจ้ะ <laughs> นี่
ทำโชว์เลย
อืม
<laughs>
หวานเจี๊ยบ
นี่เดี๋ยวน้องอิ๋วนี่นี่นี่ นี่
นี่ นี่ เล็กน้อย บ่ใหญ่ปานใด ตัวแดงๆอยู่ข้างบนสูงๆสุดอ่ะ นี่อ่ะพี่ฟิล์มชิม
อ่ะ
อ่ะพี่ฟิล์มชิม
อืมหวาน
หวานหวานหอมหอม
อืม
อร่อยดี วัยรุ่นโบราณสิเคยกินดอกจ้ะ วัยรุ่นสมัยใหม่อาจสิอาจสิบ่ค่อยกินกันละ
โอ้
อืม อร่อย พี่ฟิล์มบอกบ่เคยกินเลยหมักตะกบ <laughs> อร่อยเฉยยังอิ๋วพายังอิ๋วพากิน
แม่นครับ อร่อยเฉย
<laughs> มาเบิ่ง เต็มตะกร้าเลยจ้ะ
ป๊อด
นี่ สวยมาก เก็บไปไว้หลายๆนะจ๊ะเก็บไปใส่ถังไว้เวลาเราอยากกินเราก็หยิบกินได้เลยเพิ่นบ่เหี่ยว นี่จ้ะเวลาสิไปหาแม่พี่ฟิล์มจะมาเก็บไปฝากเพิ่นอีกนะจ๊ะพี่ฟิล์ม
เนาะ
เพิ่นไว้ไปไปกินกับให้ลูกค้าเนาะพอดีบ่ต้องซื้อ
แม่นเอาไปเอาไว้ไปจัดจัดถาดเนาะจัดถาดจัดจานผัก
อืม แม่นจ้ะ
โอ้ยมีแต่ยอดงามๆ
<laughs> เพื่อเฮาไปกับพอดีสวยแต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปมีพ่อพี่น้องหลายคนถามมาซุมื้อนี้คือบ่ไปอันเฮือนพี่ฟิล์มเลยนะจ๊ะยังบ่ค่อยว่างแต่ช่วงนี้ติดงานหลายอย่างเนาะจ้ะพี่ฟิล์ม
ครับ
จ้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไป
อือหือ
<laughs> บ่แม่นว่าอันนี้เด้อคือฮอดแม่อยู่อยากไปหาอยู่แต่ว่าช่วงนี้เร่งทำงานนะจ๊ะใกล้ที่สงกรานต์และขอเก็บตังค์เยอะๆไปเที่ยวสงกรานต์ก่อน
แม่นครับ
<laughs> ช่วงนี้กับพ่อแม่พี่น้องกับหลายๆคนก็ทำงานหนัก บางคนก็คอมเมนต์บอกแม่บ่มีเวลาเบิ่งน้องอิ๋วปานใดช่วงนี้แม่ก็เร่งงานเหมือนกันนะจ๊ะใกล้สิสงกรานต์แล้วก็
ในสงกรานต์เนาะ
เร่งงานแม่นไผก็ดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อจ้าให้ไปเที่ยวสงกรานต์นำกันเนาะอย่าหักโหมงานหลายเดี๋ยวบ่สบายเอาเหมือนน้องอิ๋ว
แม่น <laughs>
<laughs> คลิปนี้กะอันขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ้าพาพี่น้องเก็บอันผักบุ้งแล้วจ้ะขุมทรัพย์ธรรมชาตินี่ ยอดบักงามๆเลย คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะน้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มด้วยจ้ะในการทำคลิปต่อไปคลิปนี้น้องอิ๋วก็ต้องขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ